แสนกว่าเพราะเคยถามหลวงพ่อตอนที่เราไปดูรูปชีส้มวันนั้นนะ
อืม
แล้วตอนนี้ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะคะวัดเล็กๆแต่พวกโยมคนแก่ๆเขาบอกว่าวัดนี้ไม่เคยมีงานเลย
แม่
อืมอืม
แล้วงานใหญ่มาก
อืม
มาจากไหนไม่รู้ก็ไปเรียรัยถ่ายรูปแค่ค่าตักไอ้เนี่ย
อืมอืม
ได้60,000 กว่าตักไข่อะ
จ้ะ
ตักไข่ขึ้นมา
ของรางวัลก็แบบชาวบ้านทำบุญมาเป็นพัดลมเป็นอะไรธรรมดาคุณ
แล้วแม่ไปเจอได้ไงคะวัด
อืม
วัดก็ข่าว
อ๋อที่เป็นส้มที่วาดรูปเราอะนะครับ
จากชีส้มเอ๊ะนักข่าวสำนักไหนมันไม่ได้ตามข่าวเลยเหรอ
<laughs>
ไม่หมายถึงว่าแบบ
อันนี้ข่าวทั่วประเทศเลยนะ
ไม่หมายถึงว่าไปแบบจุดประกายอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ เฮ้ย
เออทำไมแม่ถึงไปต่อยอดเออ
ทำไมถึงอยากไปตรงนั้นไปต่อยอดตรงนั้นหมายถึงว่า
ก็วันนั้นอ้าวนี่ต้องไปอ๋อต้องไปดูข่าวย้อนหลังค่ะเพราะมันเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าต้องอธิบายนักข่าว
เออ
แต่
ฟังด้วยเหรอข่าวเก่าวะเนี่ย
แต่อันเนี้ย แต่อันเนี้ยเป็นปีแรกที่แม่ทำกับวัดนี้ป่ะคะหรือว่าทำมา
เออ
คือเราเป็นคนไปร่วมกฐินตลอดแต่เราไม่เคยจัดกฐินเองอะ
ตลอด เออ
อ่า
น้องเต่าเนี่ยจัดเองแล้วจัดแบบตั้งกองหาซื้อเครื่องกฐินเลย
เอออ่า
ถวายไตรสามไตรสัพพทนสามอันโดยที่เราก็ยังไม่ได้รู้
อืม
เราไปลงที่ร้านแถวเสาชิงช้าเนาะวันนั้นเสร็จงานแถวนั้นให้ทางร้านจัดเขา
อืมอืม อืม อืมอืม อืมอืม
คือเรามีทั้งสัพคือแห่กฐินเลย
อืม
เออ
วันนั้นขอบคุณทุกคนนะคะ
อืม
คนจากต่างจังหวัดนะ
บุญใหญ่ในชีวิตไหมแม่
อืม
ไม่เพราะแม่ช่วยเหลือคนมาเยอะกว่านี้
เอ
เอ
แล้วแหละ
อ
อ
เออ
บุญใหญ่ๆทำมาเยอะ
อันจริง
แล้วจริงๆกฐินก้อนนี้จะ
แล้ว
ๆเขาจะต่อยอดยังไงบ้างครับทาง
ต่อยอดอะไรยังไง
อ๋อทำไปต่อตลอดชีวิตค่ะ
เอาไปทำอะไร
เออ
สำหรับหนองเต่าหนองฉางอุทัยธานีเพราะวันนั้นต้องกราบขอบพระคุณนะคะท่านเจ้าคณะอำเภออุตส่าห์ให้เกียรติมามอบใบฎีกาใส่กรอบมาอย่างใหญ่เลยแต่แม่แขวนไว้ที่ศาลาวัดค่ะแต่งตั้งให้เป็นไวยาวัจกร
อืม
อ๋อ
ก็กระเทยคนนี้ก็สัญญา
อ่า
กับตัวเองนะว่าเราจะดูแลวัด
อ่า
เขาวงกตเราสร้างพระอยู่ที่แม่หล่อองค์พระพวกเธอก็ทำข่าวไม่ใช่เหรอ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
หรือว่าคนละพวก
อาจจะคนละกลุ่ม
ช่องเดียวกัน
อาจจะคนละ
อย่ามาถามข่าวเก่านะช่องพวกเธอทำเองนะ
ไม่ได้
แม่จริงๆเงินยอดกฐินเนี้ยคือทางวัดเขาจะเอาไปทำอะไรครับผม
เดี๋ยวฉันแจ้งบอกก่อนนะ ตอนนี้ซ่อมเสาศาลาค่ะศาลาการประเรียนถ้าไปวัดนี้
อืม
ไม่ได้ดัดจริตไม่ได้โลกสวยไม่ได้ดัดจริตนะ
อืมอืม อืม
ขอประทานโทษแล้วอีฉันก็เพิ่งเป็นนักแสดง
อืมอืม
คือ มีคนเข้าใจผิดว่าดาราเป็นพวกไร้ค่า
จ้ะ
อืมอืม
ดัดจริตโลกสวยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คุณ เราเนี่ยบ้าๆบอๆเพื่อให้ทุกคนมีความสุข
จ้ะ
แต่เงินที่ได้มาเราทำบุญ
อืม
ก็คือไม่ได้กล้าไปจับจ้วงท่านผู้ใหญ่นะคะแต่แหกตาดูด้วยว่าดาราไม่ได้ไร้ค่า
อืมอืมอืม แม่อย่างตอนนี้อย่างตอนนี้รูปเรายังอยู่ในผนังโบสถ์ไหมครับผม
อย่างยอด 2,000 ผนังโบสถ์
อ๋ออันนี้ต้องกราบขอบพระคุณค่ะรัฐมนตรีว่าการอันนี้ แม่ก็ไม่รู้เรื่องแต่ตอนท่านเทวัญเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศิลปวัฒนธรรมท่านเทวัญก็บอกนักข่าวให้โทรมาบอกแม่
ว่า
อันนี้สำนักไหนคะย้อนถามอีก เอาไมค์มาให้แม่ถือไหม แม่สัมภาษณ์พวกเธอ
ไม่จริงๆ สรุปคือเขายังอยู่
ก็อยู่เราก็ทำบุญไปตลอดชีวิตเลยเพราะเขาบอกว่า
อยู่ อ๋อ
ตอนนี้ทางผอ.สำนักพุทธต้องกราบขอบพระคุณอีกวันนั้นมายืนยันแล้วเหมือนจะมาขอโทษว่า เหมือนแบบมาอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ติดใจท่านผอ.สำนักพุทธอุทัยธานีวันนั้นกฐินหนองเต่าเราไปแบบ
อ่า
คือยังมีงานศพพ่ออยู่ที่ราชบุรีด้วย
อืม
วันนั้นกำลังช็อก
อืม
แต่เราทำสองวัดค่ะปีนี้นะ กฐินปีอื่นเราก็ไปร่วมวัดอื่น สำหรับสร้างพระเขาวงกต ที่ลพบุรีและเราทำนุบำรุงวัดโทรมๆเก่าๆขอบคุณเจ้าภาพจากกรุงเทพที่ไปสร้างห้องน้ำให้นะคะตอนนี้เราซ่อมเสาศาลาเพราะจะสร้างใหม่ก็คงไม่มีเงินหรอกซ่อมเสาผุๆเสาศาลานี้พระ7รูปที่จำพรรษาที่วัดนี้วัดปลายนาวัดเล็กๆเล็กกว่าบ้านคนในกรุงเทพอีกนะ
รู้สึกไงบ้าง
วัดนิดเดียวโบสถ์นิดเดียวน่ารักมาก
คนรู้จักวัดนี้มากขึ้นเพราะแม่
เยอะมากวันนั้นตกใจและชาวบ้านบอกว่าไม่เคยมีงานที่วัดนี้วันนั้นก็เลยแบบเราโดดงานศพของพ่อเลี้ยงที่ราชบุรีไงอันนี้เป
หนวดงานศพโอ้แม่
็นคุณพ่อเราเองแต่นอกจากเรามีหน้าที่เขาก็เลี้ยงเรามา
เป็นพ่อเลี้ยง อ๋อ
หน้าที่ในเรื่องดูแลตัวเองดูแลครอบครัวแล้วตอนนี้เราก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกที่จะมาเป็นดาราหรือคนดังแต่มันมีภาระที่จะต้องมีหน้าที่ต่อสังคมแล้วไง
อืม
เพราะจากที่เราคนชอบทำบุญตอนนี้เราเริ่มตั้งนู่นตั้งนี่เองโอ้ยเราไม่เคยตั้งนะแม่เป็นคนไม่รู้พิธีกรรมด้วย
อืม
อันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณผู้เฒ่าผู้แก่ที่คือบางคนเดินไม่ได้ที่วันนั้นที่ร้องไห้นะข่าวแรกอะที่ไปท้าต่อยเขานั่นแหละเพราะคนแก่มากอดว่าเสียดายลูกแล้วตอนนี้ขอบคุณคือขอบคุณคนทุกคนเลยที่ร่วมทำบุญกันปีนี้200,000
เออ
กว่าสำหรับวัดหนองเต่าเยอะนะคุณ
ไม่ได้คาดคิดว่าจะยอดขนาดนี้ใช่ไหมแม่
เยอะมากสำหรับคนที่นั่นถ้าไปจริงๆเราจะนึกภาพออกเดี๋ยวจะมาว่าดาราตอแหลดัดจริตกันอีก
อ่าอ่ะอย่างเรื่องภาพพอเขาติดต่อมาขอมาขอโทษใช่ไหมแม่
ก็ อ๋อไม่ทีนี้ผอ.ท่านมารับตำแหน่งใหม่ผอ.สำนักพุทธอุทัยธานีเดินทางมายืนยันกับชาวบ้านเลยเพราะว่าชาวบ้านก็รอคือไม่ได้รอท่านผอ.หรอกชาวบ้านรอแม่อยู่เพราะเราลืมไปแล้วเราไม่ได้ติดใจเราถือว่า คนเราเนี่ยถึงจะรอดพ้น คือถึงกฎหมายจะมีส่วนยกโทษหรืออะไรแต่กฎแห่งกรรมไม่ละเว้นใครค่ะ
อืมอืมอืม เขาพูดกับแม่ว่ายังไงบ้าง
เขาก็ขอโทษเรื่องเก่าๆแต่แม่ตัดบทก่อน
เออ
อ่า
วันนั้นไลฟ์สดอยู่ก็
เออ
อ่า
อ๋อมีสำนักข่าวเขาก็ไปทำข่าวขอบคุณนะคะหลายข่าวเลยงานบุญงานกุศลงานทำบุญเอาหน้าแบบแม่ทำเหอะใครอยากดังก็มาทำบุญเอาหน้าไม่ใช่อยากดังแล้วก็มาด่าแม่ไง
เออ เออ เออเอาแม่อีกข่าวหนึ่งคนกลัวว่าแม่จะลาออกตามที่แม่พูดไว้แม่บอกปลายปีนี้จะลาออกจากวงการ
อ๋อแม่ไม่ได้ลาออก ไม่ลาออกจากวงการหมายถึงว่า
ตอนนั้นที่พูดน่ะ
วันนั้นที่พูดเนี่ยคือที่จะเลิกรับงานหมายถึงใครจะจ้างฉันก็ไปจ้างไอ้คนที่ด่าฉันมันจะได้ไม่ต้องมาด่าฉัน
อ๋อ
ที่ฉันโดนด่านี่ฉันไม่ได้ผิดอะไรนะแค่ฉันงานเยอะอันนี้เรื่องจริง
อ่า
แม่คิดว่า
ฉันไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เซ็กซี่แต่แค่แซบเฉยๆแล้วงานไม่ได้หยุดเลย
แม่คิดว่าที่เขามาด่าแม่เพราะแม่ไปแย่งงานเขาอย่างนั้นเหรอแม่
ใช่เพราะถ้าไปเช็คหน้างานแม่รับทั้งพิตตี้ตอนนี้เปิดปาร์ตี้ละ
เอาเราตีตลาดพิตตี้เหรอแม่
ตอนเนี้ย อ๋อนักข่าวสำนักไหนคะ ยังไม่มีข้อมูลของคนที่มาถามเลยแม่เป็นแบบพวก MC บวกกับตอนนี้เปิดปาร์ตี้แล้วค่ะ
เออเออ
ปาร์ตี้ฮาโลวีนวันที่3เบสเป็นฮาโลวีนกับลอยกระทงแม่ลงภูเก็ตแต่ 30ปาร์ตี้ฮาโลวีนแม่ลงอยุธยาแล้วก็กรุงเทพ
เออ สามสิบสามสิบ
วิ่งรอกวิ่ง
เออ
อันนี้วิ่งลอกเลย
รอก
วิ่งลอกเพราะเราก็ จะมานั่งพับเพียบเรียบร้อยก็เคยแล้ว
เออ
คือ เป็นคนดีไม่ว่าใครก็เคยแล้วเรารู้สึกว่า ถ้าเป็นคนดีแล้วโดนรังแกบ่อยๆเนี่ย ฉันก็ลองลายมั่งดีไหมแต่ลายในแบบของแม่นะ
เออ
ด่าไม่เป็นแต่กูต่อยเลยนะ
หลายคนมาถามเยอะไหมคะเพราะมีข่าวว่าแม่จะลาวงการอะไร
แสดงว่างาน
คนก็เลย
อย่าง
มาถามเยอะ
เสียดาย
แม่ก็ไม่ได้จะลาวงการอะไรหรอกจะลาวงการงานถูกๆ
เอา คือยังไง
หมายถึงเอา
เข้าใจตรงกันนะ
คืองานถูก
งาน
เพราะแม่มีงานคือถ้าไม่มีโควิดแม่มีตัวเลือกอ่ะ
คือยังไงแม่ อ๋อ
ตอนนั้นที่แม่ไม่ค่อยได้โผล่อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แม่จะรับแต่งานกลางคืนเพราะเราเป็นพวก
อ่าอ่า
Lady of the Night เราก็บอกว่าประวัติเราไม่ดีนะอย่ามาขุดคุย
เออ อ่าอ่า
เดี๋ยวจะไปเจอเรื่องนู้นเรื่องนี้อีกเพราะเรื่องเปลี่ยนผู้ชายอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดเราก็อยู่ก่อนแต่งตลอดแต่3
อ่า
เดือนแล้วมันไม่น่าแต่งเราก็เปลี่ยนใหม่ไง
อ๋อ
แสดงว่ายืนยันว่าเราไม่ลาออก
เราไม่ลาออก
เราไม่รับงานถูกแล้ว
เราเนี่ยเป็นคือเรามันเป็นฝันที่ไม่กล้าฝันน่ะ
อ่าแต่ฝันแม่เป็นจริงทุกอย่างเลยนะ
แล้วตอนเนี้ย ใช่ใครจะรู้ว่าตอนจะ60ฉันได้บทนางเอกต่างประเทศด้วยหนังพม่าถ่ายเสร็จไปแล้วนะ
อ๋อเหรอ
แล้วเหลือหนังพนมเปญ
อ๋อเหรอ
จะ go inter เหรอคะเนี่ย
ไม่โกมาตั้งนานแล้วหนูเอ๊ะหนูสำนักไหนเนี่ยโกมาตั้งแต่ปี2018แล้วลูกไม่ได้อยู่ไทย
ไปฟิลิปปินส์จัด meeting มาไงไปอินโดนีเออฟิลิปปินส์ที่เราไป
อันนี้นักข่าวใหม่ใช่ไหม
ตอกย้ำตอกย้ำเอาก็ตอกย้ำว่ายัง
ตอกย้ำไงว่าอันนี้คือเรากินลวก
go inter อยู่
ไอ้หนูเดี๋ยวเอาทีมงานแม่จดด้วยสำนักไหนเดี๋ยวจะฟ้องบอกกมัน
แม่เดี๋ยวงานถูกแม่ไม่รับคือยังไงคะแม่
rate เท่าไหร่
ฮะ
เรทราคาเท่าไหร่แม่
rate เท่าไหร่ไม่รับ
ที่แม่หมายถึงเมื่อกี้งานถูกเดี๋ยวคนตีความผิดอีกว่าแม่เชิดใส่งานถูก
โอ้ย ขอเชิญใส่งานถูก
2,500 ไม่ไปแล้วจะไป35,000อย่างเงี้ยแม่
อุ้ยราคาที่พูดนี่ไม่เคยรู้จักเลยนะ
นี่
รับหลักแสนละ
120,000
ก็เปลี่ยนประเด็นเถอะค่ะเพราะสรรพากรก็จ้างแม่ทำคลิปอยู่สรรพากรโทรมาเนี่ยบอกไม่ได้มาเช็คภาษีนะจะจ้างทำคลิป <laughs> ตายแล้ว
แม่เมื่อกี้แม่บอกว่ามีงานโกอินเตอร์ที่แบบพม่าใช่ไหม
พอมาเสร็จแล้วพอดีมันติดโควิดเลยไม่ได้ฉาย
เดี๋ยวจะมี
แล้วไปถ่ายทำที่ไหนช่วยเล่ารายละเอียดให้ฟังนิดนึงแม่
จะ ก็บินไปถ่ายมันเป็นบทที่ไปหลงป่าแต่คือ character เราเลยไปหลงป่าแล้วโดนชาวเกาะแต่เขาต้องการสะบัดแต่มันเป็นประกบกับพระเอกดังฝั่งนู้นไง
อ่าอ่าอ่า
มีพระเอกวัยรุ่นเดินชื่อลาบีแปลว่าพระจันทร์เต็มดวง full moon แต่พระจันทร์สิตางค์ก็แปลว่าพระจันทร์เต็มดวงความจริงพระเอกจะมา
อ่า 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 อ๋อ อ่าอ่า
แต่มันมาไม่ได้เพราะโควิดนี่แหละ
อ่าแล้วภูมิใจไหมในอายุ60เราได้เป็นนางเอกอยู่เลยอ่ะ
อ๋ออันนี้มันเป็นเรื่องแบบ ตื่นเต้น ตื่นเต้นของชีวิตมันเป็นเรื่องสนุกสนานแม่ถึงบอกว่าใครอยากด่าก็ด่าไปเถอะเพราะที่ไม่ได้ด่ากลับไม่ใช่นางฟ้านะเพราะเราไม่ว่างอ่ะ
อ่า เออ เออเออ
ที่ไม่เซ็นสัญญาไม่ใช่เราหยิ่งนะเพราะอายุไขเราอยู่ไม่ถึงสัญญาไหม
อ่ะแม่เหมือนรู้มือแม่รู้ตัวเลย
ไม่ก็รู้ตัวตลอดอีพวกไม่รู้ตัวแหละที่มาด่าแม่คือถ้ามันส่องกระจกหงายท้องไปเลยมั้งเข้าไปดูโปรไฟล์แล้ว
เออเออ
อุ้ยอายุ10กว่า20กว่ายังขนาดนั้นเลยอันนี้จะ60แล้วค่ะแล้วงานศัลยกรรมก็ไม่ได้รับมาก
เออ เออ เออเออ
คือเขาเสนอมาแล้วเขาก็ด่า
เออ
คือพอเราไม่รับเนี่ยอีแกอย่างงู้นอย่างนี้โทรมาด่านะ
เอาโทรมาด่า
อุ้ยโดนบ่อย
ไปเชิดใส่งานเขาอย่างเงี้ย
เราไม่ไปคือสรุปงานแล้วเราจะได้ความสวยเอ้ยจะเอามาทำไมผัวเราก็เริ่มแก่แล้ว
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
เราก็ลังเกงกำไรกับความตายของผัวอยู่ผัวป่วยบ่อย
อีก
เนี่ยก็รอกฎหมายเนี่ย
ผัวทำประกันผัวทำประกัน
เฮ้ยช่วยขยี้กฎหมายนี่หน่อยเพราะฉันจะได้ไม่ต้อง
อ๋อ สมรสเท่าเทียมกันนะนะ
จะได้ไม่ต้องมอมยาผัวให้เซ็นพินัยกรรมคือมีทะเบียนสมรสนี่เราก็จะได้เป็นทายาทอันดับหนึ่งโดยชอบธรรมอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
ได้โปรด
เออ
ออกกฎหมายตัวนี้เถอะค่ะเพราะอีฉันรอจนผัวฉัน109
เออ
โลแล้วเนี่ย กำลังจะเพิ่มยอดประกัน
แม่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 มุมมองยังไงกับการที่คนยังแซะเราอยู่เรื่อยๆครับเรามีมุมมองยังไงแบบคิดบวก
อ๋อเราไม่ได้มองเลยนะเพราะไม่น่ามอง
อ่า
แบบมันไร้สาระมากคือเวลาคนเขาได้ดีได้เด่นอย่างเนี้ยอันนี้เราก็เจอตามตอกซอกซอยบ้านเราที่เราอยู่หรือตามชุมชนหมู่บ้านก็มีหมดคือจะว่าเป็นมันก็เป็นเรื่องแต่เราอ่ะเราก็เป็นคนชอบเมาเราก็ชอบเมาชอบนินทาแต่เราไม่ได้ทำลายใครเราเมาเป็นเรื่องตลกอะไรเงี้ยว่าตอนนี้เป็นยังไงมั่งแล้วแต่คนที่จะพยายามทำลายแม่เนี่ยแม่ก็ไม่ได้ว่านะแต่ถ้ารู้ตัวเนี่ยเละแน่เลยคือจะไปลากแล้วก็ต่อยต่อยต่อยอ่ะ
เออเออเออ
อ่าแม่เขาไม่นิยมความรุนแรงเขาไม่นิยมความรุนแรงแม่
เดี๋ยวลองต่อยให้ดูมา
ไม่ยอมความรุนแรงใช่ไหม
อ๋อแม่ไม่ได้รุนแรงนะ
เออ
เวลาแบบต่อยแล้วจูบต่อยแล้วจูบเนี่ย
ต่อยจูบอ๋อคล้ายๆตบจูบแต่เราต่อยแล้วจูบ
เราต่อยแล้วจูบแบบต่อยต่อยมาลองอธิบายยาก
ไม่ไม่
ต่อยแล้วจูบจนมันอ้วกแตกตายไปเองเงี้ย
อ่ะ อ๋ออ่ะแม่สุดท้ายแล้วเขามองว่าเราตอนนี้กำลังมาแข่งกับพี่ไฮายกับเพราะว่าเราถูกลอตเตอรี่หลายงวดมาก
อ่า
โอ้ยแม่ถูกมาตั้งนานแล้วนะเพราะ
อืมอืมสูงสุดได้เท่าไหร่แม่
สูงสุดเคยได้เท่าไหร่แม่
อารมณ์รวมตัวเลขที่ได้เงินมา
เลขที่ได้เหรอ น่าจะสัก7 หลักได้
แม่ไปเอาเลขมาจากไหนอะ
งวดเดียวเหรอคะแม่หรือว่า
ก็เลขจากบ้านแม่นี่แหละ
แม่
จากเขาวงกตที่เราไปทอดกฐินนี่แหละเพราะเป็นเรื่องพญานาคใต้ถ้ำ
เอาจริงเหรอ อ่าอ่า
อันนี้
แล้วก็ไปเจอกระดูกคนโบราณในถ้ำที่แม่หล่อพระไป160,000อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
พระวิษณุนารายณ์คือโรงงานเขาเอา180,000 ไปเจอถ้ำด้านหลัง
อ่า อ่า
องค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ค่ะอันนี้กำลังตื่นเต้นอยู่ใครด่าอะไรก็ด่าไปเหอะ
อ่า อ่า
โง่ฉันต่อบุญอยู่เนี่ย
เจ็ดเจ็ดแม่เจ็ดหลักนี่คืองวดเดียวหรือว่ารวมๆกันแล้วแม่
อ๋องวดเดียว7 หลักนี่ คือนักข่าวเอ๊ะจะคำนักข่าวไหนเนี่ยนักข่าวถูกไทยรัฐก็ถูก
ไม่เผื่อแม่แบบว่าดวง
เออ
เออ
คือถูกกันหลายช่องไอ้นี่มานี่ฝึกงานอยู่เหรอหนู
เออ อัน
เดี๋ยวแจ้งบอกก่อนเลยข่าวพวกเนี้ยพวกเธอถูก
อันนั้น เขาท้องถิ่นเขาท้องถิ่นเขาท้องถิ่น
เอาลองดิ
อันนี้เราเป็นบันเทิงไงตอบให้บันเทิง
ไม่ข่าวโหนกระแสอะไรมันถูกกันหมดนะคนละแสนสองแสน
จริง เหรอ
เอานักข่าวมาถามย้อนในข่าวเก่าตายห่าแล้ว ข่าวช่องไทยรัฐแจ็คกะลีนเป็นคนขยี้ด้วยจนแม่สั่งแจ็คกะลีนว่าอย่าเอาเรื่องถูกหวยเพราะแม่จะโดนยิงทิ้งนะ รู้ไหมนี่ พอละนี่เมาก็เมาเลยเล่นใต้ดินพอเราถูกยอดแต่7
อ่าอ่า
หลักเนี่ยมึงว่าเขาจ่ายเป็นเงินหรือลูกปืนกูจะอยู่บ้านไม่ได้แล้วไม่ได้นะเรื่องหวยหยุดเลย
อ้าว
ต่อไปจะไม่บอกเลขใครแล้ว
อ๋อ
เพราะฉันถูกของฉันคนเดียวก็พอแล้ว
อ๋อแสดงว่าเจ้ามือหวยใต้ดินเชิดใส่เราไม่รับเรา
แต่นักข่าวเนี่ยมันจะมีหลายช่องสนิทกัน
เออ
มันจะไปบ้านแม่กันเลย
อ่าอ่าอ่า
แต่ละงวดมีคนโทรหาแม่เยอะไหมเวลาเลขออก
มันไม่โทรมันไปกันเลยพวกนักข่าวเนี่ย
เอาเหรอไปขูดกันที่บ้านอ่ะนะ
ที่บ้านแม่มีคุณผมยาวตอนเนี้ยเรือนไทยคุณผมยาวหลังบ้านอ่ะมีทั้งแบงค์มีทั้งเครื่องสำอางเต็มเลย
อืม
คือแม่ไม่ได้มีเพื่อนอะไรไปปาร์ตี้ที่บ้านนะมีแต่ไปถ่ายงานมีแต่พวก
อ่าอ่าอ่า อ่า
แม่มีบูชาอะไรไหมคะ
ก็คุณผมยาวไง
โอ้ยแม่
คุณผมยาว
ไม่แม่บูชาหมดแหละแม่ดังสายพญานาคเอ๊ะข่าวไหนเนี่ยฉันไปอุดรมาเนี่ยฉันดังสายพญานาคกับคุณวสินทร์ฝ่าย
อ๋อ
ที่ไว้หน้าบ้าน
ผู้ชาย
แม่ไม่ได้เรื่องกูมา
คุณวสินทร์ผู้ชาย
อ่า
อ๋อขอโทษค่ะเดี๋ยวเราจะเลิกให้สัมภาษณ์แล้วเพราะนักข่าวเขาไม่เช็คข่าวมาก่อนเลยข่าวช่องตัวเองแท้ๆเลย ข่าวเรื่องถูกหวยนี่ก็หึ่มมากนะ
เออเออ
ไม่ใช่งวดเดียวนะคะเราถูกต่อเนื่อง
อ่า อ่าอ่า
คือไม่บอกได้ไหม
ไม่มีสักสองตัวให้
เหรอ
แม่ถูกแต่ละงวดว่าเงินเอาไปทำบุญหมดเลยเหรอแม่
เลยเหรอ
ทำบุญเข้าวัดเลยคือถ้าถูกเลขท้ายเนี่ย
อืม
ยกให้ทั้งปึกเลยเนี่ยให้ผู้จัดการแรกวันนั้นไปเขาวงกตเนี่ยคือเลขท้าย3
อืม
ตัว 2 ตัวเพราะเวลาไปเลี้ยงพระวันนั้นเหมามาจากเขาวงกต
อ่าอ่า
แต่เราให้แลกเลยเพราะมันไม่กี่หมื่นถ้า
อ่าอ่า
2-3 หมื่นเนี่ยถวายวัดค่ะ
เออ
แต่ถ้ายอดเกินนี้อีฉันเก็บค่ะ คือถูกแบบลอตเตอรี่พวกเนี้ยมันจะถูกแบบเต็มที่ก็ไม่เกิน30,000อ่ะ
อ่าพอเลข
3 ใบ 4,000อะไรเราก็คูณ
อ่า
ก็ถูกบ่อยพวกแต่เราถ้าถูกเลขท้ายเราก็ตั้งไว้เลยเลขท้ายลอตเตอรี่เนี่ยเรายกให้วัดทั้งหมด
อ่า
เราก็ให้เพราะเรื่องพวกนี้เราให้แล้วเราได้กลับไง
อ๋อ
เพราะทุกครั้งที่ทำบุญขอหวยตลอด
โอเคแม่ขอบคุณครับแม่อินเสิร์ตก่อนครับ